Trading Job.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ต้นเดือนนะคะ มี Nonfarm ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะ มาดูกราฟกันเลยเนาะ กราฟตอนนี้มองว่า อี ยู ไม่สวยนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่สวยต๊อบก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ อ่า รู้สึกว่าไม่สวยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็เข้ามาก็บีบกราฟนะคะ ดูว่าเขาเป็นเทรนอะไร ตอนนี้เป็นเทรนขึ้นนะคะ เป็นเทรนขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็เป็นพักตัวด้วย ขึ้นไปแล้ว แล้วก็พักตัวค่ะ ก็มาเลย มาเริ่มตีกันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เป็น อ่า ดูแล้วเป็น อ่า ไซด์เวย์นะคะ แต่ว่าโลยก แล้วก็ไฮยังยกอยู่นะ แล้วก็เราก็ตีที่แนวนี้เลยนะคะ แนวต้านนะคะ มีแรงขายชิดที่เนื้อสุดต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะ วันนี้เข้ามาด้วยโบแคปิตอลแบร์นะ โดนลดเปอร์เซ็นต์ไปหมดแล้วที่อื่น แล้วก็แนวรับนะคะ แนวรับเลือก อ่า ที่แนวล่างสุดเนาะ มีแรงซื้อนะคะ ก็ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น แล้วก็ที่ปลายไส้ของแนวหนึ่งเส้นนะคะ แนวรับแนวต้านเราจะทำไปสองเส้นนะคะ ปลายไส้กับเนื้อเนาะ ทำไว้จะได้รู้ว่าบางที อ่า ที่ปลายไส้อาจจะมีแรงเข้า ถ้าเป็นแนวรับก็แรงเข้าแรงซื้อเยอะนะคะ แนวเนื้อก็ถ้าพูดถึงก็แนวแนวปลายไส้เยอะกว่านะคะ แรงเวลาแรงเข้าเนาะ บางที อ่า แนวเนื้อเอาไม่อยู่ก็มาหยุดอยู่ตรงแนว แนวปลายไส้นะคะ ก็ทำกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ จริงๆอันเนี้ยคาลิเบรตได้นะ เพราะว่า อ่า เขาเป็น เขาทำแบบโลยก ไฮยกอยู่เนาะ เขาก็ อ่า ไซด์เวย์ ไซด์เวย์ แต่ว่าแบบว่าก็ยังเป็นไซด์เวย์แบบขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นไซด์เวย์แบบ อ่า ขึ้นบ้างลงบ้างนะคะ ไปต่อเนาะ อันนั้นเราก็รอการแจ้งเตือน จี เจ เนาะ จี เจ ก็หลุดจากพักตัวแล้วนะคะ หลุดจากพักตัวเป็นไซด์เวย์เนาะ ขึ้นแล้วก็พัก พักยาวเลยนะเนี่ย พักยาวอยู่ค่ะ แล้วก็กำลัง ไฮยกโลยกแล้วเนาะ ก็ตีเลย เหมือนเดิม เมื่อเราเห็นแล้วว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไรอยู่ เราก็ตีปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ สำหรับแนวต้านเนาะ แล้วก็ ในนี้มีเส้นกิจอยู่ด้วยนะคะ เราก็มีในเมื่อมีเส้นกิจเราก็ทำเป็นสีเหลืองเนาะ สร้างความแตกต่างเราจะได้รู้ว่า มีหลายๆเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นอะไร ก็แนวรับเราก็เลือก นี้เลย ให้ดูแนวที่เขาสามารถส่งกราฟได้ไกลเกิน สิบถึงสิบห้า แท่งนะคะ แล้วก็ ดูที่เขาสามารถแบบว่าส่งเป็นสีเขียวๆสีเดียวกันเลยอะไรเงี้ย จะยิ่งดีเนาะ จะช่วยทำให้รู้ว่าเออแรงเขามีเยอะอยู่นะอะไรเงี้ย แรงเข้าตรงนั้นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยให้เราแบบมีเหตุผลในการเข้าเยอะขึ้น ยู เจ นะคะ ก็กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ เห็นแล้วก็ตีเลย เอ๊ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ย้อนกราฟนะเนี่ย ตีปัจจุบันไปแล้วนะคะ ลืมย้อนกราฟดูเลย โอเค ก็กราฟที่เราย้อนอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะ แต่ว่าเป็นแนวซ้อนมีสามซ้อนเลยนะคะ ถ้าจริงๆก็คือรวบเลยนะ แต่ว่าด้วยความรวบแล้วเขาแบบ มันกว้างมากนะคะ เราก็เล่นทีละแนวไป แต่ก็ให้ระวังว่าเขาอาจจะข้ามแนวแรกไปเล่นแนวสองหรือแนวสามก็ได้นะคะ สำหรับแนวรับเนาะ เราเลือกตรงนี้นะคะ นี่ที่กำลังส่งไปนี่ เป็นตัวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปเลย ก็ปลายไส้สูงสุดของแนว ไอ้ปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ ก็ไปเรื่อยๆเนาะ อืม ท่าทางมีแรงอยู่เนาะ จะขึ้นไปอันสองหรือเปล่า อันนี้ก็กำลังไต่เป็นขั้นบันไดขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ เราเห็นแนวรับก่อน เราก็ตีแนวรับก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิมเนาะ แนวรับ แนวต้าน อันนี้เลือกตรงนี้เพราะว่าปลายไส้โดจิ คือรวบแนวเลยเนาะ ไกลสุด รวบปลายไส้ให้หมดนะคะ ตรงนี้ เอ่อ เราเห็นมีโดจิเทาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นแนวซ้อนในโซนเนาะ พวกซ้อนๆกันอยู่ มีไส้หลายไส้อะไรเงี้ย เราก็เลือกตรงที่เขาเล่นกันเยอะๆ หรือไม่ก็ดูว่าเขาแข็งแรง แล้วก็ ใช้เส้นสีขาว นะคะ ในการตีเนาะ แยกความแตกต่างออกจากกันนะคะ เราจะได้ดูรู้ว่ามันคือเส้นนั้นมันคืออะไร ก็แนว ต้านก็ใช้ ตัวนี้เนาะ ปลายไส้กับแนวเนื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวย้อนก่อน ย้อนนี่ โอ้โห หาไม่เจอนะ มีไหมเนี่ย โอเค โอ้ เป็นแนวนี้นะ ขอทำแนวซ้อนในโซนไว้หน่อยนะคะ เพราะนั้นเขาเป็นแนวกว้างเนาะ แนวปัจจุบันน่ะ ยังไม่แข็งแรงมากตรงนั้นนะคะ เราต้องมาย้อนดูด้วย ถ้าตรงไหนใกล้ไปที่ยังไม่เกิน สิบถึงสิบห้า แท่ง เขาเพิ่งมาทดสอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเร็วไปอ่ะ ก็ให้ย้อนนะคะ ย้อน เพราะบางทีแนวหลุดไปเราคิดว่าหลุดแล้วเปล่าค่ะ เขาไปเจอแนวซ้อนขึ้นมาโดนตบกลับมาเลยนะ ก็จะมีความอันตรายนะคะ จี ยู อ๋อ จี ยู เราใช้ จี ยู เราใช้ อ่า แนวที่เราสร้างไว้เนาะ อินดี้ที่เราสร้างไว้นะคะ อี จี อี จี มองขึ้นเนาะ แต่แท่งยาวๆใหญ่ๆ แต่เป็นเทรนขึ้นดีอยู่นะ เดี๋ยวตีไว้ก่อนเนาะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ตีไว้ดูค่ะ แล้วก็เอาไว้มาจัดการหน้างานอีกทีเนาะ ถ้าจะเล่นหรือไม่เล่นยังไง ก็ดูกราฟก่อนว่า อ่ะ เขาวิ่งเร็วแค่ไหน วิ่งน่ากลัวไหม ถ้าน่ากลัวก็ไม่เล่นนะคะ อืม แต่ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันเนาะ วันนี้วันศุกร์ต้นเดือนด้วยนะคะ ก็ออกแนวแบบนอน นอนฟาร์มเนาะ ไม่รู้จะสงบจริงไหมนะ แต่ก็เล่นก่อนเวลาแล้วนะ อืม อ่ะ ตีแนวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเล่นก็ได้ค่ะอันนี้ไม่รู้จะโดนหลอกป่ะนะ เราเห็น อ่า เขามารับแรงตรงนี้แล้วดีดขึ้นไป เขาปิดได้บนเส้น อี เอ็ม เอ เนาะ แล้วอยู่บนไส้นี้ด้วยนะคะ ก็เลย ดูว่ากราฟ โอ้โห โดนแล้วหนึ่งนะคะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ เขาอยากมาทดสอบแนวเก่าเนาะ คือเขาก็เป็นรูปแบบลงแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราเห็น อ่า เขาปิดบนแนวเนาะ เราก็เลยเลือกที่ จะ อ่า กดขึ้นนะคะ ก็แพ้ไปนะคะ ไม้แรก อันนี้ยังไม่ถึงเส้นเนาะ และยังไม่ถึงแนวนี้ด้วย แต่เวลาใกล้จะหมดนะ มองว่าแรง แรงขายยังมีอยู่นะ แต่ก็มาลุ้นนะ ข้างล่างเป็นบ้านแรงซื้อเนาะ อือหือ โอ้ย อย่างนี้ก็ไม่รอดสิคะ ลงมาก่อน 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 ลงมาเถอะ ลงมา โอ้ย ลงมาสิจ๊ะ โอเคนะคะ แรงซื้อยัง แรงขายยังมีอยู่เนาะ เพราะว่าตรงนี้จะเห็นเป็นโดจิ อ่า โดจิเล็กเนาะ แต่ว่าเขาตรงนี้ยังไม่มีแนวขวาง แต่เห็นแล้วว่า อ่า เป็นบ้านแรงซื้อแหละ แท่งใหญ่ๆ แล้วคราวนี้ก็คือรอให้เขาขึ้นไปข้างบนหน่อย แต่เขาเวลาจะหมดแล้ว เขาขึ้นไปไม่ถึง ก็ขึ้นไปไม่ถึงปลายไส้ด้วยนะ ก็เลยแบบว่าแค่ใกล้ๆเคียงก็กดนะคะ ก็เลยพอคราวนี้แรงซื้อก็เข้าจริงๆแหละ แล้วก็โดนขึ้นไปเจอแบบว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ช่วยไว้นะคะ ตบลงมาได้เนาะ พยายามตบอยู่หลายรอบขึ้นไปแล้วก็โดนลงมาลงมา ก็ถือว่าได้จุดที่ดีอยู่ก็ชนะไปค่ะ ชนะด้วยแรง ด้วยแรงของเทน อ่า แท่งเทียนด้วยนะคะ แรง แรงขายเข้าพอดี อืม กดไม่ทันนะคะ โอ้ดีแล้วที่ไม่กด ขึ้นซะสูงเลย ก็วิ่งกันลวนๆแล้วนะ อืม อย่าซี่ ต้องขึ้นซี่ เธอทิ้งไส้หนักมากเลยนะ โอ้โห โอ้โห ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน พิธีกรรมของฉันขึ้นไปก่อน ขึ้น โอ้โห ถ้ากราฟขยับลงมาแบบนี้แสดงว่าก็จะไม่รอดนะคะ ทุกคน <laughs> โอ้โห รอดไหมเนาะ ขึ้นไปก่อน นิดนึง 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 โอเคค่ะ ก็ชนะไปเนาะไม้นี้ คือแท่งนี้เห็นว่าเขาอะลงมาเป็นแท่งใหญ่ แต่เขาอะมาถึงตรงเนื้อนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ดีดขึ้นไปปิดได้บนเส้นกิดอีกด้วยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย อี เอ็ม เอ ก็ชี้ลง แต่ว่าเขาตรงนี้เริ่มห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ แล้ว คราวนี้พอเขาลงมาในแนวก็กะว่าประมาณเนื้อนี้เราก็กดเนาะ คือมาที่แนวตรงนี้แหละ แนว แนว แนวนี้เราก็กดนะคะ ก็มีการลงมาอีก ก็มารับแรงจากตรงนี้เลยดีดขึ้นไปได้อีกหน่อยนึง แต่ก็ยังเป็นแท่งใหญ่อยู่เนาะ ก็ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะวันนี้เทรดไปทั้งหมด ห้า ไม้นะคะ ชนะ สาม ไม้แพ้ สอง ไม้นะคะ พอดีกดลืมกดบันทึกไปรู้สึกจะ สอง ไม้มั้งคะก็ยังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้จะเบลอๆเนาะลืมกดบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าถูกใจการ ตีแนว การเข้าไม้เข้าเข้าออเดอร์กันยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ๊อบลงเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกดการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ